สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันนะครับในรายการ Toy Time นะครับผมนี่เป็นรายการใหม่นะครับที่เราจะนำพวก Action Figure นะครับจากทางฝั่งอเมริกานะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับโดยมีผมครับผมโจครับ
และผมผลนะครับ
ครับเราสองคนนะครับจะมาเป็นพิธีกรนะครับรันรายการเพื่อที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับตัว Action Figure นะครับต่างๆนะครับซึ่งในรายการของเราก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นแนวของซูเปอร์ฮีโร่นะครับ military นะฮะแนวที่สร้างกองทัพนะครับหรือพวก minifigure นะฮะแล้วก็เป็นแนวที่เป็นพวกแฟนตาซีต่างๆนะครับนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับหรือชอบในคลิปของเรานั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับรายการของเราไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมอ่าสำหรับวันนี้คุณผลมีอะไรมาแนะนำให้เราได้ชมกันครับผม
ก็ ก็เบื้องต้นวันนี้เราเราฉลองการเปิดเป็นตอนแรกกับชุด Master of the Universe หรือที่คนไทยจะรู้จักในชื่อ He-Man เข้ามา
อืม
แล้วพวกเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่สามารถจอง
ตัว figure พวกนี้มาได้
อ่าที่เป็นชิ้นแรกมาได้ใช่ครับ
<laughs> ครับผมครับก็คือจริงๆอ่ะผมได้ชุดหนึ่งคุณผลได้ชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี้ยคุณผลเพิ่งจะรับมาแล้วก็แกะมา
สดๆร้อนๆเลยครับ
สดๆร้อนๆเลยมารีวิวนะครับซึ่งวันนี้คุณผลก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการที่ได้จับ
Unbox ครับ
unbox ตัว He-Man เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมอ่านี้เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับที่เมื่อคืนคุณผลได้ทดลอง
ก็
เล่นแล้ว
จริงจะบอกว่าเป็นการย้อน
วัยของเรา
ย้อนวัยของเราที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับสำหรับพวกเราที่รู้จักกันมาเนี่ย
อืม
He-Man มันเป็นการ์ตูนช่วงยุค แปดสิบ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดช่วงสมัยตอนยุค แปดสิบ นั้นเนี่ย พวกเราที่เคยเล่นแล้วทันกันเนี่ย จะจำได้ตอนนั้นมีหนังมาฉาย
อืม
มีตัว Action Figure รุ่นเก่าที่แลกซื้อหลังจากที่เราเข้าไป
นี่ผมได้มา
เข้าไปดูภาพยนตร์ในในโรงภาพยนตร์ หรือมีการแลกซื้อจากตัวขนม
โอ้
ลูกอมซูกัส
ครับ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าพัฒนาการของ figure เนี่ยจากช่วงยุค แปดสิบ ก็ยังมีต่อมาเป็นรุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงยุค
อืม
สองพัน สองพัน ต้นๆ จนถึง ปัจจุบันนี้เนี่ย ทาง Mattel ก็ยังมีการออก figure รุ่นใหม่ๆ แล้วก็มีการปรับปรุงตัวเทคโนโลยีการผลิตเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่สั่งสมมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับผมล่าสุดก่อนหน้าที่มาเป็นชุดซีรีส์ Masterverse นี้
เอ่อ
ก็จะเป็นในชุดของ Origin ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับคือ Origin ทำออกมาค่อนข้างจะคล้ายกับงานวินเทจช่วงยุคปี แปดสิบ เนี่ย
เหมือนเขาเรียกว่าเป็นงานรีโทร
ใช่ใช่เราเราจะเรียกเป็นรีโทรอย่างหนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่าด้วยด้วยความที่
อืม
Mattel เขาตั้งใจจะใส่จุดขยับหรืออะไรมากขึ้น
มันก็จะเป็นจุดที่มันพัฒนาออกมาอ่า
มันก็เลยจะออกมาเป็น ใช่เขาเลยสร้างเป็นลายของตัวเองที่ใช้ word keyword เพื่อให้ให้ได้คำว่า Origin หรือว่ากลับไปสู่รากเพียงแต่ว่ามันยังมีเทคโนโลยีรุ่นใหม่ใช่ใช่
กลิ่นอายของใหม่อ่าฮะ
คือพยายาม blend ให้มันเข้าด้วยกัน
อืมเพราะปัจ
ซึ่ง
ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้า Action Figure เนี่ยออกมาแล้วจุดขยับมันไม่เยอะเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างจะไม่น่าเล่นเท่าไหร่
ใช่พวกพวกนักสะสมปัจจุบันค่อนข้างจะผิดหวังใช้ได้ครับ
อืมครับผมครับอ่าทีนี้คุณผลจากเมื่อวานที่ลองเล่นแล้วเนี่ยมีนำไปเทียบเคียง กับตัว figure อะไรบ้างครับผม
จริงๆแล้วจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า Mattel ทางทาง Mattel เนี่ยเอ่อช่วงช่วงระยะหลังมาเนี่ยคือพยายามพยายามจะ ปรับปรุงงานผลิตให้มีจุดขยับหรือมี ตอบโจทย์กับนักสะสมรุ่นรุ่นใหม่ กับรุ่น เอ่อปัจจุบันที่เน้นจุดขยับมากขึ้นจะเห็นว่าอย่างงานมวยปล้ำคือ
อืม
figure figure มวยปล้ำเนี่ยก็จะมีการเพิ่มจุดขยับหรืออะไรให้มันมีมากขึ้น เอ่อเทียบกันคือเราจะเห็นว่า
ครับ
ถ้าเป็น figure รุ่นเก่าของ He-Man อย่าง รุ่นของคลาสสิกที่ออกมาช่วงปี สองพันแปด พอมาถึงเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย เอ่อจุดขยับหรืออะไรมันจะใส่ ความเป็นการการออกแบบที่ดูจะเข้ากับ เอ่องานของสะสมช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ปีให้หลังมากขึ้นครับ
อืมเหมือนมันช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะเน้นลักษณะของการทำออกมาเพื่อเป็นคอลเลคชันสำหรับผู้ใหญ่เลย
ใช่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 ครับคือมันมันคือจริงๆแล้วของสะสมกลุ่มนี้เนี่ยเขาทางทาง
มากกว่าที่จะเป็นของเล่น
Mattel ถึงจะใส่อายุว่าเป็นอายุอายุน้อยๆเอ่อหกปีขึ้นไปหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเอ่อ
อืม อ่า
main หลักเขาก็ยัง aim ว่าอยากจะให้มันเป็น Adult Collection
อืมครับผมเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะเจาะกลุ่มตลาดว่ากลุ่มของคนที่เคย
ประมาณเนี้ยครับ
อินกับตัวพวกบรรดา character เหล่านี้เนี่ยในสมัยเด็กโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีกำลังซื้อใช่ไหมก็จะออกเป็นคอลเลกชันผู้ใหญ่เข้ามาเพื่อที่จะ
ใช่ คือ ใช่ครับใช่ เหมือนกับว่าเขาดูว่าเป็นเป็นเป็นวัยที่เราเราเรามีกำลังทรัพย์ละ
ให้มาเล่นเก็บ อืม
แล้วเรากำลังจะโหยหาอดีตแต่ว่าเราต้องการอดีตที่
ครับ กลับไปชดเชยอดีตที่ไม่ได้ของเราในบางตัว
ใช่ใช่ เพียงแต่ว่าเราแต่ว่าส่วนนักสะสมส่วนหนึ่งก็อยากได้อดีตที่มันเข้ากับยุคสมัย
อืม
ดังนั้นก็เลยจะเห็นว่ามันเป็นมันเป็นความทรงจำในอดีตที่มีมีพัฒนาการเข้ากับยุคสมัยและเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นไปมากขึ้นครับ
อ๋อครับผมอ่ะทีนี้มาดูตัวตัว figure ของเราที่ได้มานะครับผมอ่ะคุณผลลองคอมเมนต์ดูว่าอย่าง
ครับ
He-Man ตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอย่างตัว He-Man เนี่ยก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าตัวตัวของตัวของ figure เนี่ยเขาพยายามที่จะใช้เป็น figure ที่สามารถถอดชิ้นส่วนได้
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่าความละเอียดของมันคือถ้าเทียบกับ figure สมัยก่อนที่มันมันจะเป็น figure ที่หล่อชิ้นส่วนทุกชิ้นมาเป็นชิ้นเดียว
ครับ
มันจะไม่มีมิติแล้วดูไม่ไม่สมจริงหรือจะดูแบนไปหน่อยเพียงแต่ว่าพอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นว่าเขาก็พยายามที่จะทำให้ตัว
อ่า
figure มันมี
มิติ
มิติของชิ้นส่วนมากขึ้น
อ่า ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งมิติที่ว่านี้เนี่ยหลักๆบางสุดบางทีมันก็จะแลกมาด้วยมูลค่าที่สูงขึ้น
อืม
ดังนั้นบางทีก็อาจจะไม่ต้องตกใจกันนิดนึงสำหรับนักนักสะสมหน้าใหม่ว่าเอ๊ะทำไม figure สมัยก่อนเราเล่นกันหลักไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ทำไมมันใกล้ๆแตะๆเกือบเกือบเลขสี่หลักหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นครับ
อืมพอเปิดมาก็จะเกือบพันแล้วแต่ละตัวนะครับผมอืมครับอ่าแล้วนี้ตัว
ใช่ครับ
He-Man เนี่ยมันออกมาหลายเวอร์ชันแล้วคุณผลมีเวอร์ชันไหนที่เอามาให้เราเทียบเคียงดูไหมครับ
เอ่อวันนี้ที่ติดมาจะมีจะเป็นงานของ Mattel เป็นหลักนะครับ
อืม
ก็คือส่วนตัวส่วนตัวติดมาที่เป็น Mattel ในรุ่นช่วงปี สองพัน ขึ้นไปเป็นหลักเพราะว่าอยากจะให้เห็นพัฒนาการในส่วนของจุดขยับที่มันดูมันดูมีความเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นด้วยครับ
อืม
ก็คือเอ่อจากจากสามตัวที่วางไว้เนี่ยครับตัวกลางจะเป็น
ครับ
figure ของ Master of the Universe เอ่อเวอร์ชันคลาสสิกซึ่งออกมาในช่วงปี สองพันแปด ซึ่งจะเป็นงาน figure ที่ณณเวลานั้นค่อนข้างค่อนข้างจะเรียกเสียงฮือฮาได้มากเพราะว่า
อืม
มันได้กิมมิคของงานรุ่นเก่าแต่ให้
มาผสมผสานกับเทคโนโลยีในการ
เทคโนโลยีณสองณตอนปี สองพันแปด นั้นถือว่าค่อนข้างค่อนข้าง top ระดับหนึ่ง
อืมครับผม
ประมาณนั้นครับส่วนตัวทางขวา จะเป็น figure เอ่อ Master Universe รุ่นเอ่อรุ่น Origins
ฮะ
ที่พูดถึงไปตอนแรก
อืมครับผมแล้วอันนี้คุณผลได้ลองสลับหัวของมันกันยังครับผมว่าเอามาใช้กันได้ไหม
ครับผมประมาณนั้น
เอ้ยอย่างนี้แล้วอย่างตัวหัวพี่เสดิร์ดเนี่ยใส่เข้าไปได้ไหม
พี่เสด็จ
<laughs> หัว Origin เนี่ยผมเรียกว่าหัวพี่เสดิร์ด
อ่าไม่เป็นไรขออย่างเดียวถ้าถ้ามีใครเอาคลิปไปพี่พีดูพี่พีอย่าฟ้องพวกเรานะครับ
หน้าเหมือนมาก
ประมาณนั้นครับ
โหพี่พี่พีคงดีใจอ่ะได้เป็นฮีแมน
จริง ใช่คล้ายๆกันจะบอกกิมมิคเล็กๆว่าเอ่อถ้าเห็นถ้าเห็นในไลน์ของของเอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่เอามา crossover กันกับ He-Man นะครับ
ครับ
คือ character ตัวหลักที่เขาปูให้เป็นตัว He-Man เนี่ยคือจอห์นซีนาซึ่ง
อืม
ในอินเทอร์เน็ตจะเห็นว่ามันมีรูปจอห์นซีนาสมัยก่อนเนี่ยถือ figure ของ He-Man กับ Skeletor อยู่ในมือด้วย
ฮีแมนอยู่ อืมครับผม
จึงจะบอกว่าพอมาเป็นลายลายลาย Master of the ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Universe เนี่ย
อ๋อ
คือจะเห็นว่าทางทางทาง
แมท
Mattel ใช่เขาได้เลือกให้จอห์นซีนา
ก็จงใจให้เอาจอห์นซีน่ามาเป็นตัวชูโรงตัวฮีแมน
มาเป็น character ตัวหลักก็คือแทนที่เหมือนกับ
อืม
He-Man ในลาย
ครับถ้าอย่างนั้นผมสรุปได้ไหมว่าตัวหัวของ He-Man Origins เนี่ยสามารถมาใส่กับตัว Masterverse ได้
ได้ครับได้ครับถ้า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 มองงั้นจริงๆแล้วมันอาจจะมีความต่างนิดนึงตรงสีผิว
อืม อ่า
ถ้าถ้าเกิดว่าเอา Masterverse กับ Origin มาวางข้างๆกันเนี่ยเราจะเห็นความต่างชัดเจนนิดนึง
อืมระหว่างหัวกับหัวกับตรงลำตัว
ว่า ใช่ใช่ครับใช่ครับเราเราจะเห็นว่าทางดีไซน์สีของ
ใช่ไหมฮะ
Mattel เนี่ยจะทำอย่างอย่างตัว
อืม
He-Man เป็นหลักตัว He-Man เนี่ยงาน Origin สีจะออกเป็นโทนผิวอมส้มนิดนึงในขณะที่ทาง Masterverse เนี่ยสีจะออกเป็นผิวอมเหลือง
อืมครับ
ดังนั้นสำหรับคนที่ถ้าเปลี่ยนหัวแล้วต้องการจะให้ความมีความสมบูรณ์อาจจะต้องเก็บงานสีเพิ่มนิดนึงเพียงแต่ว่าถ้าถามในเรื่องสัดส่วนสเกลแล้วก็การเอามาแลกกันเล่นถือว่าทำได้เลยครับ
ก็ทำได้ครับผมถ้าไม่ถ้าไม่ได้ติ่งเรื่องสี
ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นสำหรับคำถามที่หลายๆคนคาใจว่าอยากจะเอาหัววินเทจที่กำลังจะออกหรือที่ออกแล้วในตัว
Battle Armor อ่า
เอ่อ He-Man Battle Armor มาใส่ตัว Masterverse ได้ไหมก็
บอกเลยครับว่าต้องได้ครับเพราะว่าเพราะว่าตัว He-Man ตัว He-Man เอ่อต้องบอกก่อนว่า Line Origin ทุกตัวเนี่ยดีไซน์ออกมาที่ขนาดของตัวจอยเท่ากันหมดดังนั้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งใช้ได้ทุกตัวก็ใช้งานได้เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ
ครับ อืมครับผมครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ Skeletor กันหน่อยหนึ่งว่า
อ่าครับ
มีตัวเนี้ยผมพอดีไม่มีตัวคลาสสิกนะมาเทียบเคียงก็เลยเอ่อได้มาแต่ตัว
แต่ว่าเราจะมีตัวที่เก่ากว่านั้นซึ่งมันเป็นความทรงจำของคุณโจ
ใช่มีตัววินเทจเลย ใช่ <laughs> เป็นประมาณของเล่นตัวแรกๆที่ผมได้เข้าไปซื้อไปเลือกซื้อเองนะครับผมนั้นก็นี่ก็จะเป็นความต่างของ
ครับ
สาม ยุค นะ Origin กับ Masterverse ก็อาจจะยุคใกล้ๆกันหน่อยนะครับผม
อ่าใช่ครับ
อืมครับ อ่าครับ แล้วอย่างคำถามหนึ่งที่ผมคาใจคือ Evil-Lyn เนี่ย คทาพอดีตัว Evil-Lyn Origins เนี่ยฮะ คทามันเนี่ยค่อนข้างสั้น ถ้าเราดูในการ์ตูนจะเห็นว่า Evil-Lyn จะปกติจะคทายาวตลอด
คาถายาวปรี๊ดเลยใช่ครับ
ใช่ผมเลยคิดแบบในใจผมแบบว่า เฮ้ย ซื้อ Masterverse มาเนี่ย เพื่อที่จะเอาคทามาใส่ กับตัว Origin เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันทำได้ไม่ได้นะฮะ
ต้องบอกก่อนว่าตัว
มา
Evil-Lyn เนี่ยเอ่องานของ Masterverse เนี่ยมีข้อดีนิดนึงว่า
ครับ
มันให้คาถามาสองแบบสั้นกับยาวซึ่งส่วนตัวเข้าใจว่า
อืม
มันน่าจะเป็นกิมมิคในเนื้อเรื่องที่คาถาของ Evil-Lyn ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันน่าจะมีการ
ยืดได้เหรอ
ยืดกับหดได้ใช่ครับ
แต่ผมกำลังคิดว่ามันน่าจะโดนตัด
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เรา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 อาจต้องไปรอดูกันใน
<laughs> เดี๋ยวเรา spoil หน่อยนะ
Netflix
<laughs> ผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยตัดดังนั้นผมกำลังคิดว่า
ครับ
มันจะมีการปะทะแล้วก็เกิด damage ขึ้นกับตัวคทาของ Evil-Lyn นะมาดูตัวที่เหลือกันนะครับผมอ่านี้
อ่า ต้องบอกก่อนว่า
พี่เสือของเรา
อ่า
ผมขอเอา
ใน ในกล่อง <laughs> อันนี้เรายัง
เสือในกล่องมาเทียบเคียงหน่อย
เรายัง อ่า จะเพื่อเพื่อเพื่อดูขนาดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่า ขนาดของมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ถ้าเทียบกันหน้ากล่องเลยเห็นไหมครับ พอดีตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็สำหรับตัว Battle Cat เนี่ย หลายๆคนก็บอกว่า ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะ เรียกว่ามีความสมบูรณ์แบบ เกือบจะใกล้เคียง กับตัวคลาสสิก Battle Cat ของคลาสสิก
เอ่อ ค่อนค่อนข้างจะแล้วก็คือถ้ามองถ้ามองในแง่ว่า ตัว Battle Cat เดิมเนี่ยมันออกมาในช่วงเอ่อตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วดังนั้นถ้าควรจะหา
ครับ
Battle Cat สักตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาเล่นกับ figure รุ่นใหม่
อืม
ด้วยด้วยจุดขยับหรืออะไรก็ตามเนี่ยส่วนตัวมองว่า Masterverse อาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่ดีหน่อยสำหรับคนที่ต้องการ งาน ของสะสมที่มันดู ค่อนข้างจะเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
อืมครับ
แล้วก็ Battle Cat ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ
ถอดออกมา
ถอดออกมาแล้วก็มันก็จะเป็น
เป็น clincher
ร่างของเสือสัตว์เลี้ยงของเจ้าชายอดัมก่อนที่จะสวมหมวกแล้วก็กลายร่างเป็นเสือรบ <laughs> ประมาณนั้นครับ
อืมครับผม ก็เป็นเสือร้องไห้ไปก่อน
ใช่ครับ
อืมลองลองเอา He-Man คลาสสิกมาลองขี่ไหมครับคุณบอล
ได้ครับ
ดูว่า
จริงๆจริงจะต้องบอกว่าความจริงๆแล้วขนาดของ
มันเป็นยังไงบ้าง
Battle Cat เนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะจะเอื้อกับการ
ใกล้เคียงนะกับสเกลของ
จริงๆจริงๆจริงส่วนตัวอยากอยากจะแอบบอกว่าตัวมันใหญ่เลยล่ะครับ
เป็นคลาสสิก แต่มันขี่แล้วมันดูเก้ๆกังๆเลยนะผมว่า
คือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นที่การดีไซน์จุดขยับของรุ่นเก่าด้วย
ครับ
มันการเอ่อเรียกไงององศาการคานหรืออะไร
คือเหมือนง่าย คลาสสิกนี่มัน แหกขาได้ยากกว่า
มัน มันมันแหกขาได้น้อยกว่า แล้วส่วนตัวมองว่า
อืม
เอ่อตัวตัวอานที่นั่งของ Battle Cat ตัวเดิมเนี่ย
ครับ
มันน่าจะแคบกว่านิดนึงครับ
อ๋อครับผมแต่เอาง่ายๆว่าใครที่ไม่มี Battle Cat ของ He-Man Classic นะครับก็สามารถมา
ก็เอามาเล่นได้ครับ
เอาตัว Masterverse เนี่ยมาใช้แทนไปก่อนขัดตาทับได้ผมว่าขนาดมันดูโอเคกันพอประมาณนะฮะอ่าแล้วมาที่ตัวสุดท้ายของเรากัน
คือ Moss Man ครับ
นี่ครับตัวนี้นะ Moss Man
ก็สำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้จัก He-Man อาจจะเอ๊ะ มันคือ Groot เวอร์ชั่นของ He-Man หรือเปล่า
รูทเวอร์ชันที่ตะไคร่ขึ้น ใช้หัวเขียวนิด
<laughs> จริงๆจะจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นดีไซน์ดีไซน์คล้ายๆกับเอ่อ
The Thing
เรียกว่าพรายเอ่อพรายไพแล้วกันครับ
อืมครับผม
เป็นเป็นเหมือนกับพรายพรายแล้วลักษณะเหมือนกับออกมาจากพูดในป่าที่
ครับ
มีพืชมีตะไคร่เพื่อลักษณะกิมมิคกิมมิคของตัวละครนี้คือมันจะกลืนไปกับธรรมชาติที่เป็นพืชได้
อืม
ก็จะเห็นว่าดีไซน์ของดีไซน์ของ Masterverse คล้ายๆกับตัวอื่นคือเอ่อดีไซน์ตัวจอยสำหรับการเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ยจะเป็นหัวหรือจะเป็นมือเนี่ยค่อนข้างง่าย คือคือนักสะสมสามารถดึงตรงๆได้
อืมครับ
ไม่ต้องใช้แรงหรือว่าต้องใช้ความร้อนเพื่อช่วยในการให้ตัวพลาสติกหดตัวเพื่อเพื่อให้ง่ายต่อการขยับเอ่อง่ายต่อการเอาออกแค่นั้นเองครับ
อืม ครับผมครับอืมน่าสนใจเลยตัวนี้สวยเลยนะครับตัว Moss Man
ครับจริงๆแล้วในเมืองไทยส่วนตัวตอนแรกยังกลัวเลยว่าตัวนี้เนี่ยเข้าห้างปั๊บจะเป็นตัวที่เหลือเยอะสุดไหมเพราะว่าเงินมาสี่ตัว ต้องยอมรับว่าในเมืองไทยคนอาจจะ
อาจจะเป็น character รองที่คนอาจจะ
ใช่ใช่เป็น character รองสำหรับเมืองไทยระดับหนึ่งแต่รู้สึกรู้สึกว่าในเมืองนอกเนี่ยแต่คนนี่เล็ง
ครับผม
Moss Man กันก่อนเลยครับ
อืมแต่จริงๆถ้าผมมองนะ Moss Man กับ Evil-Lyn เนี่ยสองตัวนี้เป็นสองตัวที่น่าจะเอามาคนน่าจะมาเล่นกันในแนวพวกแฟนตาซีได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือจริงจะบอกว่าสำหรับสำหรับปัจจุบันเนี่ยคือคือ
ครับ
เอ่อเรามีเรามี ภาพยนตร์หรือมีอะไรที่มาเป็นแนวแฟนตาซีมากขึ้น
อืม
ทั้ง Game Game of Thrones ที่มาแล้วแล้วก็จบไปแล้ว
ครับ
หรือภาพยนตร์อมตะที่เราพูดกันได้ไม่รู้เบื่อเช่น Lord of the Ring
อืมครับ
Hobbit ตลอดจนของสะสมปัจจุบันที่มีแนวแฟนตาซีออกมาเยอะแยะจะเห็นว่ากลุ่มกลุ่มของ He-Man เนี่ยจริงๆแล้วด้วยธีมหลักของมันมันก็ออกจะค่อนข้าง
ผสมกันระหว่างแฟนตาซีกับตัวเทคโนโลยี
ไปทาง อ่าแฟนตาซีกับตัวเทคโนโลยีใช่ครับ
ครับผม
ดังนั้น character มันสามารถ blend เข้าด้วยกันแล้วเล่นด้วยกันได้
อืมครับ
ส่วนตัวเลยมองว่าลายนี้เนี่ยมันเลยตอบโจทย์นักสะสมค่อนข้างกว้างเพราะว่า
ครับผม
มันจะเป็นทางเลือกให้เราเล่นได้สบายๆครับผม
ครับ โอเคครับวันนี้เราก็นะครับได้มาดูรายละเอียดของตัว figure ทั้งห้าแบบที่เพิ่งออกมากันนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะได้รายละเอียดครบถ้วนพอสมควรนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือเพื่อนๆอยากจะให้เราพูดถึงเรื่องตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะครับในใต้คลิปได้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้หาข้อมูลหรือศึกษาแล้วก็นำมา พูดคุยกันในรายละเอียดในครั้งต่อๆไปหรือมี character ของตัวละครตัวไหน action figure แบบไหนนะครับที่เพื่อนๆอยากจะให้เรานำมาทำคลิปเป็นรายการให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
อยากจะให้เอาซีรีส์ซีรีส์ของสะสมกลุ่มไหนมาบอกเล่า
ครับ
มาเหมือนกับเป็นการเป็นการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ให้เพื่อนๆนักสะสมที่เคยสนใจแต่ว่าอยากจะได้ข้อมูลได้เห็นข้อมูลที่เพิ่มขึ้นก็สามารถบอกพวกเรามาได้นะครับ
ครับนี้ก็สำหรับตัว Action Figure ของ He-Man Masterverse นี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อไปทางบริษัทวังเด็กนะครับซึ่งเป็นผู้แทนที่นำเข้าของ Mattel นะครับอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับลองดูติดต่อดูเพราะว่าเห็นว่ายังมีบางส่วนที่ยังสามารถให้จับจองกันได้อยู่นะครับผม
ครับ ครับ
ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบรายการของเรานะครับอยากให้กำลังใจกับพวกเรากดช่วยกันกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe รายการของเราแล้วก็รอดูผลงานของเราในโอกาสต่อไปได้นะครับผมครับสำหรับวันนี้ผมและคุณผลก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันในรายการ Toy Time ของเราอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ